คลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกระเป๋า Dior Vanity ในงบหลักไม่เกิน หนึ่งแสน ค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Most นะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ
Okay.
แน่นอนว่ามาเจอกันแบบนี้ Most พาไปดูรีวิวกระเป๋าสวยๆอีกแน่นอน วันนี้เนี่ยมีงบไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ จะพาไปดูกระเป๋าใบเล็กๆ สามารถใช้งานได้ทุกวันนะคะ ถือไปเที่ยวก็ได้นะ ถือใช้งานแบบปกติก็ได้ในราคาไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ วันนี้จะพาไปดูกระเป๋า Dior Travel รุ่น Vanity Case กันค่ะ ไปดูกันว่าจะเหมาะกับคุณหรือเปล่า หรือใครที่กำลังอยากได้กระเป๋าใบเล็กๆอยู่เนี่ย ลองดูใบนี้ไว้ในใจก็ได้นะ Hola กระเป๋าใบนี้นะคะ ถ้าเริ่มจากไซส์เลยเนี่ย ไซส์ของเขาจะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า คูณ สิบสาม คูณ สิบจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นไซส์ที่กำลังดีมากๆ โดยที่กระเป๋าตัวนี้นะคะ เขาผลิตขึ้นมาจากหนังลูกแกะเนื้อนุ่มสีต่างๆค่ะ แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยจะมีการปักเป็นลายกานาชนะคะ ซึ่งเป็นลายที่เป็น signature ของแบรนด์ Christian Dior ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการปักเป็นลายเซ็นของ Christian Dior ด้านหน้าคาดเอาไว้ตรงกระเป๋าอีกด้วยนะ โดยที่กระเป๋าตัวนี้สามารถใส่ของได้ค่อนข้างจุเลยนะ เปิดออกมาเนี่ยสามารถใส่โทรศัพท์ได้ ใส่กระเป๋าสตางค์ได้ ใส่พวกเคส AirPods ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นของจุกจิกต่างๆ ใส่แว่นตาก็ยังเหลือที่เหลือเฟือเลยทีเดียว ด้านในนะคะ เปิดเข้าไปก็จะเห็นว่ามีช่องกว้างๆ ช่องว่างหนึ่งช่องแล้วก็มีตัว patch pocket ให้อีกสองช่องนะคะ วิธีการเปิดปิดของใบนี้เนี่ยจะเป็น zip closure ค่ะ ก็คือการเอาซิปเนี่ยมาหมุนปิดกันแบบนี้ทั้งสองด้านนะ แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยวิธีการใช้งานสามารถใช้งานได้หลายแบบหนึ่งเลย ก็คือมีตัว top handle มาให้ด้านบน คุณสามารถถือแบบกุ๊กกิ๊กเก๋ไก่ก็ได้ หรือว่าใครอยากจะใช้งานเป็นกระเป๋าที่ everyday bag นะ ก็ใช้เป็นสาย strap ที่เขาให้มา เป็นสายหนังสามารถปรับระดับได้ค่ะทุกคน ก็สะพาย cross body ก็ได้ สะพายเป็น shoulder bag ก็ทำได้เช่นเดียวกันใบนี้นะคะ made in Italy ค่ะ แต่ใครที่อยากจะให้มันดูทะมัดทะแมงดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยความที่สไตล์กระเป๋าเนี่ยมันดูมีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงอะเนาะ ก็สามารถไปซื้อสายมาเพิ่มได้ของทาง Dior เนี่ยเขาก็จะมีสายที่เป็นสายถักๆอะทุกคน ที่เขียนว่า Christian Dior หรือว่าเป็นลาย oblique ก็สามารถซื้อสายตัวนั้นเนี่ยมาใส่เปลี่ยนกับกระเป๋าได้ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันดูเท่ขึ้น แต่งตัวใส่กับเสื้อเชิ้ตใส่กับยีนอะไรเงี้ย ให้มันดูมีความเป็น sport look มากยิ่งขึ้น ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ กระเป๋าใบนี้ค่ะบอกได้เลยว่ามันเป็นกระเป๋าที่สามารถใช้งานได้แบบ day to night นะคะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราสามารถถือใช้งานแบบ cross body ได้ ใช้งานแบบใส่ของได้ค่อนข้างจะจุใช่ไหม แต่พอตกกลางคืนถ้าสมมติว่าเราต้องไปดินเนอร์ หรือแม้กระทั่งเรามีงานเลี้ยงต่างๆนะคะ ที่เราจะต้องเข้าร่วมเนี่ยเราสามารถถอดเจ้าสายตัวยาวนี้ออก ถือเป็นแบบ top handle นะ มันจะเปลี่ยนลุคกระเป๋าดูหรูหราขึ้นมาในทันทีเลยค่ะ และสำหรับสีของกระเป๋ารุ่นนี้นะ มีตั้งแต่ สี Steel Blue นะคะ ก็คือสีฟ้าออกคล้ายๆว่าจะเป็นฟ้า turquoise นะทุกคน แล้วก็มีสีเบจ สีเทานะคะ แล้วก็สี Warm Taupe สี Rose de Vent นะคะ ก็จะออกสีชมพูชมพูหน่อยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบตัวคลาสสิกสุดๆ ก็เลือกเป็นสีดำได้เลยค่ะ นอกจากวัสดุหนังนะเขาก็ยังทำออกมาในวัสดุที่เป็นผ้าถักหรือว่า embroidery ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวลายโลโก้ที่เป็นโลโก้ oblique นะคะ ก็มีทั้งสีเทาแล้วก็สีน้ำเงินด้วยค่ะทุกคน ก็เลือกได้ตามสไตล์ที่คุณชอบเลย แต่ว่าตัวที่มอสเอามารีวิวให้ดูในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบหนังนะ เพราะว่ามอสอยากให้มันใช้งานได้เรื่อยๆ แล้วก็ไม่ต้องดูแลรักษามากเท่ากับตัววัสดุที่เป็นผ้าค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะราคาในฝั่งยุโรปอยู่ที่ สองพันสามร้อย ยูโร และราคาในฝั่งไทยค่ะอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ใครที่สนใจค่ะก็ลองเข้าไปเลือกกันได้เข้าไปลองกันในช็อปได้เลยนะ หรือว่าถ้ามีโอกาสอยากจะเข้ามาช็อปกับมดโดยตรงเลยนะ ก็มาเจอกันได้ค่ะที่ช็อป Dior นะคะที่เมืองบาร์เซโลนาสาขา Passeig de Gràcia นั่นเอง สามารถ ดีเอ็ม
Okay.
เข้ามาทำนัดกันก่อนได้เลยนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยคนเยอะมากแล้วก็มันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะถ้าไม่ทำนัดกันก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอกันแบบแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นใครอยากเจอตัวเป็นๆทำยังไงคะ ดี เอ็ม เข้ามานัดกันก่อนได้เลย แล้วก็อยากดูของชิ้นไหนเดี๋ยวมดจะได้เตรียมไว้ให้เนาะโอเค หวังว่าทุกคนจะ happy กันอยากให้มดรีวิวของชิ้นไหนใน Dior อีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ไหนนะมีคนมาบวกหนึ่งบวกหนึ่งเยอะๆนะแปลว่าโอเคของชิ้นนี้น่าสนใจเดี๋ยวมดจะมารีวิวแบบเจาะลึกนะคะบอกทั้งราคาในฝั่งยุโรปแล้วก็ราคาฝั่งไทยเลย แล้วถ้าคุณชอบสาระเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้ค่ะติดตามช่องของ Most เอาไว้นะคะ ได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Page นะคะ ทาง YouTube นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะดูแบบว่าไลฟ์สไตล์ของ เอส เอ นะวันวันหนึ่งทำอะไรบ้างอัปเดตของล่าสุดนะคะแบบสดๆเลยก็สามารถติดตามกันได้ที่ Instagram Catzilla Most ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะ ขอกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์นะทุกคนจะได้รู้ว่าทุกคนชอบดูคลิปแบบนี้กันจะได้กลับมาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนดูอีกค่ะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์นะคะ เราจะมาเจอกันที่ช่อง Catzilla Most นะคะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย Adios
Let's go.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ Are you ready?
Yeah, one, two, three.
Three.
Simon.
Let's go ก่อน Let's go สี่หมื่น subscriber โอเค
Let's go, Simon subscriber.
โอเค one two three.
Let's go, Simon subscriber.
เย้ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.